ขนมปังเนื้อแน่นๆหนึบๆสไตล์คนชอบเคี้ยวตัวเนี่ยมันเรียกว่าโดนัทเฮ้ยไม่ใช่มันเรียกว่าเบเกิลเบเกิลเนี่ยลักษณะของเขาจะมีเนื้อที่แน่นๆหนึบๆนะเพื่อนๆใครชอบเคี้ยวเนี่ยแนะนำเลยส่วนผสมของเบเกิลเนี่ยมันก็น้อยมากๆมีแค่แป้งน้ำเกลือยีสต์แต่ก็แล้วแต่สูตรนะบางสูตรอาจจะใส่เนยเพื่อให้มันนุ่มขึ้นแล้ววันนี้เราท้าทายตัวเอง challenge อีกแล้วทำเป็น sourdough ตัว sourdough เนี่ยมันใช้เวลานานกว่ายีสต์ผงแน่นอนเพื่อนๆแต่สิ่งที่ได้มาเนี่ย texture และก็เนื้อสัมผัสเนี่ยโหต่างกันมากเลยหอมอร่อยสุดๆเบเกิลเนี่ยส่วนมากเขาจะนำไปต้มก่อนนะเพื่อนๆต้มเพื่อให้ผิวมันรัดตัวนะเพื่อนๆเวลาไปอบเนี่ยผิวมันก็จะเด้งๆนะเพื่อนๆแล้วก็มีความเหนียวที่ผิวด้วยเพื่อนๆต้มเสร็จก็เอาเข้าอบ อบเสร็จก็รอเบเกิลเนี่ยผมไม่ต้องภาวนาเลยเพราะมันไม่ต้องการหูหรืออะไรทั้งนั้น อบเสร็จออกมาสีสวยประมาณเนี้ยจากนั้นผ่าครึ่งเลยเพื่อนๆจะจีบนกระทะจะเอาเข้าหม้อทอดปาดกับครีมชีสโหบอกเลยว่าฟิน